กดไลค์มันง่ายกว่าที่เอ็งทำสิ่งนั้นอีก การลงโหมดสองร้อยของผมจะผ่านหรือไม่ หรือว่าผมจะได้ตัว legend หรือเปล่า ไปดูกันเลย ผมก็ได้เลือกโหมดสองร้อยนะครับ คือตอนนี้ผมก็สามารถเล่นได้ตอนนี้นะ คือในฐานะตอนนี้ แต่สี่ร้อยเราเล่นไม่ไหวหรอก อืมฮึผมก็ได้วางเฮลิคอปเตอร์ไป คลิปนี้แม่งดูโคตรแหลกเลยโอ้เด็ดเคแม่งอย่างตึง cameraman ของเราก็ได้ยิงต่อเนื่องไปเลยครับ อืม ถึง damage จะหนึ่งร้อยแต่เขาก็แทงคุณจนขึ้นสวรรค์ได้เลยนะครับ หยอกๆเด้อหยอกๆ อืม เราตัดไปส่ง late game เลยนะ กูก็ไม่ได้ดูทรงว่าจะไหวแน่นอน เพราะกูรู้ว่ากูไหวแน่นอน คุณดูครับ ลองคิดดิว่าผมจะได้ตัวอะไรมา ลองไปดูกันหน่อยดิ
เกลือไงพี่น้อง
แล้วผมก็วิ่งหน้าตั้งมาเพื่อมาซื้อบูทคูณสอง ใช่ กูจะเอาเงินคูณสองก็เรื่องของกูดีซ่า แล้วก็มีคนเทรด แต่ผมก็ปฏิเสธ ผมนี่โคตรคนดีเกินร้อยเลย เป็นไง งั้นเราจะตัดไปช่วงที่อยู่ในดันเลยนะ ที่ผมต้องตัดคือ เออ ก็ช่างมันเถอะเฮียตัดยังไงก็เรื่องของกูดีสัตว์ กวย อืม ผมไปอัพล็อกเก็ตตันไปสองตัวแล้วครับ เป็นไงสองนัวเลย แบบมะม่วงสองนัว อืม ผมก็ได้วางล็อกเก็ตเพิ่มนะครับ จนตัน คลิปนี้กูอัดภาคสะดุดหน่อยนะ กูขอโทษด้วย ขอกราบงามๆเพื่อคุณคนเดียว ขอโทษทีเยี่ยมแบบ ถ้ามีผิดพลาดตรงไหน เม้นด้วยไอ้สัตว์เดี๋ยวไปแก้ให้ คุย มึงแก้กูหยุดพูดคำหยาบ เรื่องมึงนี่ โอนมันดิยี่สิบวอล เดี๋ยวกูพูดให้เลยคำหยาบอ่ะ <laughs> กูเด็กหน้าเงิน เออวะ ภาคต่อภาคต่อไอ้เหี้ย วางล็อกเก็ตเพิ่มอีก ผมนี่กลายเป็นกองทัพผู้นำล็อกเก็ตแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เป็นไง กูเป็นผู้นำ อาร์ พี จี แล้ว โน้นหนึ่งอะ กองทัพนี่ไม่ใช่กูคนเดียวที่ใช้ได้เว้ย ผมพูดเรื่องจริงนะว่ากองทัพเนี่ยมีแค่ผมคนเดียวที่ใช้ได้ มันคือเรื่องจริง นะจ๊ะ วางอีกแถวนึง rocket อ่ะ คือจะวางเป็นหน้ากระดานเลยเฮีย โอ้ย บอสยังไม่รอดเลย แล้วมึงจะรอดจากเขาไหม ถ้าบอสยังไม่รอดเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวเลย ตอนนี้เราก็อยู่ wave ยี่สิบเก้าแล้วนะครับทุกคน easy เป็นไง easy เลย เรา Skibidi มาอย่างเยอะเลย โอ้โห มาผมก็นำ แต่แก๊ง อาร์ พี จี กูมันเถื่อนเกินไปหน่อย เงินตอนนี้เราก็มีอยู่ สามหมื่น แล้วกูจะเอาเงินสามหมื่นทำเหี้ยอะไรได้วะ อืม บอส toilet ก็แตกแน่นอน บอส toilet ได้ตายแล้ว แล้วกูได้เงินสี่ร้อยอิ่มอิ่ม เป็นไงครับทุกคน อิ่มอิ่มเลย ผมก็ได้รีบวิ่งหน้าตั้งเพื่อจะมาสุ่มตัวละคร เป็นไงล่ะครับ แล้วผมก็ได้
เกลือไงพี่น้อง
ตอนนี้ผมก็ได้ขายตัวละครเพื่อจะไปสุ่มต่อต่อยอดต่อ อื้อหือ เป็นไงมีคนขอเทรด แต่ผมก็ไม่เทรด ตอนนี้เรามีเงินหนึ่งร้อย คือมาพักจากเรื่องสุ่มมั่ง กูขอมาเทรดมั่งเถอะไอ้เหี้ย ผมก็ได้ทักแชทแบบภาษาอังกฤษไปเลย กูเจอฝรั่งกูต้องคุยแบบฝรั่งหน่อยไอ้เหี้ยเนี่ย แบ็คคาเมล่าเขาก็ให้พังเจอคำแรกมากูมา อืม อิ่มหนำ กูก็ได้เอาตัวเงินตัวทองกูไปเทรด ตัวเงินตัวทองกู ตัวเงินตัวทองกู ลาก่อนนะลูกรัก ไปแล้ว พ่อต้องขอทิ้งลูกไว้นะ ส่งต่อกับคนอื่น ขอจบในเพลงเท่านี้ ไม่มีอะไรทำแล้ว มันไม่มีอะไรสนุกแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย คือมันค่อนข้างเบื่อนะ กดไลค์สัก ขอได้ไม่เยอะมาก ขอสักสิบไลค์ก็พอละ ไม่หวังเยอะ ไม่หวังเยอะ ที่จริงกูไม่มีเรื่องจะคุยอะไรเยอะมากหรอกนะ คือคุณมาบอกว่า กูจะพัฒนาฝีมือไปเรื่อย